จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองพี่น้องฝาแฝดที่ต้องการเปิดบาร์ธรรมดาทั่วไป แต่เสียงดนตรีของพวกเขากลับเรียกบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ฝาแฝดทั้งสองจะรอดผ่านไปได้หรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 1930 ที่รัฐมิสซิสซิปปี แซมมี่เด็กหนุ่มผิวดำต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เขาช่วยพ่อแม่เก็บฝ้ายในไร่และอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆร่วมกับพ่อแม่และพี่สาว ตรงกันข้ามกับเขาลูกพี่ลูกน้องฝาแฝดของเขากลับดูมีชีวิตที่หรูหรากว่า ฝาแฝดคู่นั้นชื่อสแต็กกับสโมกทั้งสองเพิ่งเดินทางกลับมาบ้านเกิด หลังจากไปใช้ชีวิตอยู่ในชิคาโกถึง 7 ปี พวกเขาแต่งตัวดูดีท่าทางมั่นใจ และมีแผนเริ่มทำธุรกิจในเมืองนี้ สิ่งที่ทั้งสองคนเล็งเอาไว้ คืออาคารไม้เก่าที่เคยเป็นลานเลื่อย เจ้าของสถานที่ในตอนนี้คือฮอกวูดชายที่ไม่น่าคบเท่าไหร่ เขาเป็นคนพูดจาไม่น่าฟัง แถมยังแสดงท่าทีเหยียดผิวอย่างชัดเจน พูดจากระทบกระเทือนสองพี่น้องอย่างไม่เกรงใจ บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ทุกคนเริ่มเอื้อมมือไปที่ปืนของตัวเอง แต่ในจังหวะนั้นฮอกวูดก็รีบพูดขึ้นมา ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เพียงแต่พูดแบบนั้นเพราะเป็นนิสัยเท่านั้นเอง สแต็กไม่อยากเสียเวลา เขาตัดสินใจปิดการซื้อขายทันที ด้วยการวางกระเป๋าใส่เงินจำนวนมากลงบนโต๊ะ ขณะเดียวกันสโมกก็ย้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า นี่คือเงินทั้งหมด ซึ่งนั่นหมายความว่าอาคารหลังนี้เป็นของพวกเขาโดยสมบูรณ์ และพวกเขาก็มีสิทธิ์จะปกป้องทรัพย์สินนี้หากถูกลุกลาน ไม่ว่าจะจากใครแม้แต่กลุ่มคูคลักแคลนฮอกวูดได้ยินดังนั้นก็หัวเราะกลบเกลื่อน พร้อมกับกล่าวว่ากลุ่มนั้นไม่มีอยู่แล้วในตอนนี้ ในเวลาเดียวกันแซมมี่ที่อยู่โบสถ์กับพ่อของเขาแจ็คซึ่งเป็นศาสนาจารย์ที่เคร่งครัดมาก แจ็คไม่เห็นด้วยกับความหลงใหลในเสียงดนตรีของลูกชาย เขามองลูกด้วยความผิดหวัง ขณะที่แซมมี่ขึ้นรถของลูกพี่ลูกน้องไป พร้อมถือกีตาร์ติดตัวไปด้วย สแต็กกับสโมกกลับมาพร้อมความฝันครั้งใหม่ พวกเขาตั้งใจจะเปิดบาร์เล็กๆสำหรับชุมชนคนผิวดำในเมืองนี้ ความชื่นชมของแซมมี่ที่มีต่อลูกพี่ลูกน้องของเขายิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อได้เห็นพวกเขารับมือกับงูหางกระดิ่งอย่างไม่เกรงกลัว พวกเขาจัดการงูได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด พอมาถึงตัวเมือง เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าชื่อเสียงของฝาแฝดคู่นี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับกันไปหมด มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินหนีทันทีที่สโมกแนะนำตัวเอง แต่พอเขาบอกว่าจะจ่ายเงินให้เธอช่วยดูรถบรรทุก เธอก็ยิ้มออกมา สโมกยังสอนเทคนิคการต่อรองให้เธออีกเล็กน้อยอย่างเป็นกันเอง หลังจากนั้นสโมกก็เข้าไปในร้านของโบชาวเพื่อนเก่าสมัยก่อน โบชาวทั้งตกใจและดีใจที่เห็นเขากลับมา ยิ่งพอได้ยินว่าสโมกจะสั่งของล็อตใหญ่สำหรับบาร์ที่กำลังจะเปิด เขาก็ยิ่งตื่นเต้น แต่ทันใดนั้นเสียงแตรรถก็ดังขึ้นเป็นสัญญาณว่ามีปัญหา สโมกรีบวิ่งออกไปทันที เขาจับได้ว่ามีโจรสองคนกำลังขโมยของจากรถ เขาจัดการยิงคนหนึ่งเข้าที่หลัง อีกคนโดนเข้าไปที่ขา หลังจากนั้นสโมกก็จ่ายเงินให้โบชาวไปตามหมอมา แต่เขาทำแบบไม่ให้ใครสังเกต เพราะไม่อยากให้ภาพลักษณ์ที่โหดของตัวเองดูอ่อนแอลง จากนั้นเขายังขอให้ลูกสาวของโบชาวช่วยข้ามถนนไปตามแม่ของเธอที่ชื่อเกรซ เพราะเกรซจะเป็นคนทำป้ายให้กับบาร์ของเขา ต่างจากเด็กสาวที่เฝ้ารถ เกรซเป็นนักเจรจาที่มีประสบการณ์ สามีของเธอแทบตามไม่ทันจังหวะต่อรองราคาระหว่างเธอกับสโมกแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ตกลงราคากันได้เรียบร้อย ในขณะเดียวกันสแต็กก็ขอให้แซมมี่เล่นกีตาร์ให้ฟัง แล้วเขาก็ถึงกับพูดไม่ออกเมื่อได้ยินเสียงร้องที่ทรงพลังของแซมมี่ ในหัวของเขาเริ่มมองเห็นโอกาสการทำเงินก้อนโตกับเด็กคนนี้ทันที ส่วนคนที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมวงในอนาคต ก็คือมือฮาร์โมนิก้าชื่อเดลต้าสลิม สแต็กได้เดินทางไปหาเขาที่สถานีรถไฟด้วยตัวเอง แต่สลิมบอกว่าเขาเล่นอยู่ที่บาร์เดิมมา 10 ปีแล้ว และไม่พร้อมที่จะเสี่ยงทิ้งงานที่มั่นคง เพื่อไปเล่นในบาร์ที่ยังไม่เปิดเลยด้วยซ้ำ แต่บทสนทนาก็เปลี่ยนทิศทันที เมื่อสลิมลองจิบเบียร์ไอริชที่สแต็กยื่นให้เพียงแค่คำเดียว สแต็กได้บอกว่ายังมีเบียร์อีกเพียบที่ขนมาจากชิคาโก ซึ่งนั่นทำให้สลิมสนใจเข้าร่วมกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สแต็กอาศัยจังหวะที่ชานชาลาเต็มไปด้วยผู้คน จับเอาลูกน้องใหม่ทั้งสองคน แซมมี่กับสลิมมาเล่นดนตรีเปิดตัวทันที พร้อมกับประกาศข่าวการเปิดบาร์อย่างไม่เป็นทางการ แซมมี่เริ่มหว่านเสน่ห์ใส่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเพอร์ไลน์แต่เธอก็ปฏิเสธแบบตรงๆว่าแต่งงานแล้วก่อนจะเดินจากไป ด้านสแต็กเองก็เจอเรื่องปวดหัว เมื่อแฟนเก่าอย่างแมรี่โผล่มาแบบไม่ให้ตั้งตัว เธอด่ากราดเพราะเขาเคยหนีหายไปกลางดึกแบบไม่ลาใครเลย หลังจากเคลียร์กับแมรี่จนเรียบร้อย เขาก็พาแซมมี่กับสลิมไปที่ไร่แห่งหนึ่ง เพื่อเจรจากับเพื่อนเก่าอย่างคอนแบลดซึ่งเขาหวังจะชวนมาทำหน้าที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่คอนแบลดปฏิเสธทันทีโดยไม่ฟังข้อเสนอ พร้อมแนะนำภรรยาของเขาชื่อเทเรซาสถานการณ์เริ่มตึงขึ้น เมื่อสแต็กยังใช้คำพูดไม่ระวังปากแม้อยู่ต่อหน้าเธอ จนคอนแบลดเกือบจะเล่นแรงเข้าแล้ว แต่เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อเทเรซาเองกลับสนใจเงินเดือนที่สแต็กเสนอให้ เธอถึงกับบอกสามีให้ลองเปิดใจฟังดู เพราะข้อเสนอนี้อาจจะคุ้มค่าก็ได้ ระหว่างนั้นสโมกก็ไปเยี่ยมอดีตภรรยาของเขาแอนนี่ เธอยังเป็นคนแรกที่เริ่มสงสัยกับความโอ่อ่าทั้งหมดที่เขาแสดงออก เธอเดาถูกว่าเงินพวกนี้อาจได้มาจากการขโมยหรือธุรกิจที่ไม่ชอบมาพากล ทั้งคู่เองก็มีบุคลิกที่ต่างกันสุดขั้ว แอนนี่เป็นคนที่ศรัทธาในเรื่องลึกลับและจิตวิญญาณ ในขณะที่สโมกมองเรื่องพวกนี้ว่าไร้สาระ เขาตอบกลับว่าความเชื่อทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้ช่วยชีวิตลูกสาวของพวกเขาที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเป็นทารกได้เลย แม้จะมีความขัดแย้งในตัวตน แต่สโมกก็ยังอยากจ้างแอนนี่ให้มาเป็นแม่ครัวที่บาร์และในท้ายที่สุดทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกันได้ ไม่ไกลจากตรงนั้น ชายชาวไอริชคนหนึ่งชื่อว่าเลมิกเคาะประตูบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่ง เบิร์ตและโจแอน ซึ่งทั้งสองเป็นสมาชิกของกลุ่มคูคลักแคลน เลมิกน้ำตาอาบแก้มพร้อมกับผิวหนังที่เหมือนไหม้เกรียม เขาเล่าว่าเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มชนพื้นเมือง และสามารถเกลี้ยกล่อมเบิร์ตกับโจแอนให้เปิดประตูให้เขาเข้าไปพักได้ ไม่นานหลังจากนั้นหัวหน้าชนพื้นเมืองก็มาถึงหน้าบ้าน เขาขอพบเลมิกและเตือนโจแอนว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่อย่างที่เห็น หนึ่งในเพื่อนร่วมทางของหัวหน้าบอกว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์ใกล้จะลับฟ้าแล้ว หัวหน้าจึงล้มเลิกความพยายามจะอธิบายความจริงและตัดสินใจจากไป หลังจากเขาไปได้ไม่นานโจแอนเริ่มตามหาสามีด้วยความสงสัย แล้วเธอก็ต้องตกตะลึงสุดขีด เมื่อพบว่าเบิร์ดนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นไม่หายใจ ในห้องที่มืดสนิทเลมิกนั่งอยู่เงียบๆพร้อมปากที่เปรอะไปด้วยเลือด เขายิ้มพลางบอกว่าผมแค่พักอยู่เฉยๆ จากนั้นเบิร์ดก็เริ่มขยับตัวและลุกขึ้นยืนได้จริงๆ แต่โจแอนมองออกทันทีว่าสามีของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เสียงกรีดร้องของเธอเต็มไปด้วยความสยองเมื่อรู้ตัวว่าเธอคือเหยื่อรายต่อไป ในเวลาเดียวกัน การเตรียมงานเปิดตัวครั้งใหญ่ก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ชื่อบาร์ของฝาแฝดจะถูกเรียกว่าคลับจุกแซมมี่ถึงกับตกใจเมื่อเห็นเพอร์ไลน์เดินเข้ามา และยิ่งดีใจมากขึ้นเมื่อเธอบอกว่าสามีของเธอจะไม่มาในค่ำคืนนี้ เขาเริ่มโน้มน้าวให้เธอขึ้นไปร้องเพลงบนเวที แต่จังหวะหวานๆก็ถูกขัดจังหวะทันที เมื่อแซมมี่เห็นแมรี่เดินอยู่ในโถง เขายังจำการทะเลาะกันระหว่างเธอกับสแต็กได้ และรีบเข้าไปหาเธอด้วยเจตนาจะไล่ออกจากบาร์ แต่พลังงานการข่มขวัญของเขายังไม่ถึงขั้นเดียวกับพี่ชาย สโมกเตือนพี่ชายว่าแมรี่อยู่ในบาร์ สแต็กจึงตรงเข้าไปหาเธอทันที และเสนอเงินให้เธอออกไป แต่แมรี่ปฏิเสธอย่างไม่ลังเล เธอบอกว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อเขา เธอแค่อยากมาฟังดนตรีก็เท่านั้น บนเวที สลิมนั่งอยู่ที่เปียโน แขกเต็มฮอลล์แทบทุกโต๊ะ เขาเริ่มแนะนำเด็กหนุ่มคนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จัก เด็กหนุ่มคนนั้นก็คือแซมมี่ เขาร้องเพลงที่เขาแต่งขึ้นเอง เพื่อบอกความรู้สึกของเขาต่อพ่อ และเพื่อสารภาพความรักที่เขามีต่อเสียงเพลงบลูส์เนื้อเพลงเต็มไปด้วยความรู้สึก จังหวะของมันพาใจทุกคนล่องลอย จับหัวใจผู้ฟังไว้อย่างลึกซึ้ง จนเกิดเป็นสายใยบางอย่างทางจิตวิญญาณ และการเชื่อมโยงนั้นก็ไม่รอดพ้นสายตาของแวมไพร์เลอีกไปได้ หลังการแสดงอันน่าทึ่งจบลง เพอร์ไลน์ถึงกับลืมเรื่องสามีไปเสียสนิท เธอพาแซมมี่เข้าไปในห้องด้านหลัง และปิดประตูไว้เพียง2คน สแต็กที่บังเอิญเห็นเหตุการณ์หลังประตูห้องด้านหลังกลับไม่โกรธเลยแม้แต่น้อย เขารู้สึกภูมิใจในตัวลูกพี่ลูกน้องคนนี้มาก จนถึงขั้นเรียกเกรซให้มาแอบฟังอยู่ตรงประตูด้วยกัน ในขณะเดียวกันนั้นด้านนอกของคลับจู่ๆเลอีกก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับสมาชิกแวมไพร์ใหม่ของเขาเบิร์ดและโจแอน เมื่อคอนแบลดเห็นคนขาว3คนเดินตรงมาทางคลับ เขาก็รู้ทันทีว่าคงจะเกิดเรื่องวุ่นวายแน่ จึงรีบเข้าไปตามสองพี่น้องมัว เลอีกแสร้งทำเป็นแฟนเพลงบลูส์และอ้างว่าเขาถูกดึงดูดมาที่นี่ด้วยพรสวรรค์ของแซมมี่ สโมกเดินเข้ามาทันที ถามตรงๆว่าพวกเขามาจากกลุ่มคูคลักแคลนหรือเปล่า แต่เลอีกรีบบอกปัดว่าไม่ใช่แน่นอน เพื่อแสดงว่าพวกเขาเป็นคนรักเสียงเพลงจริง ทั้ง3ก็หยิบเครื่องดนตรีขึ้นมา แล้วเริ่มเล่นโชว์สดกันตรงนั้นทันที สแต็กหัวเราะกับสไตล์การเล่นที่ดูแปลกตา เกือบจะเผลอโยกตัวไปตามจังหวะ แต่แอนนี่กลับไม่รู้สึกขำด้วยเลย เธอเริ่มรู้สึกได้บางอย่างที่ผิดปกติ สโมกเองก็ไม่ยอมปล่อยให้เล่นต่อ เขาขัดจังหวะกลางเพลงและประกาศชัดที่นี่คือบ้านของบลูส์ไม่ใช่สำหรับดนตรีสไตล์แบบนั้น เลอีกไม่ยอมเชื่อง่ายๆ เขาบอกว่าพวกเขาพกเงินมาเต็มกระเป๋า พร้อมจะใช้จ่ายในคลับแห่งนี้ แต่ถึงอย่างนั้นสโมกก็ยังไม่เปลี่ยนใจ เขาบอกให้ทั้ง3กลับไปที่บาร์ของคนขาวจะดีกว่า ได้ยินแบบนั้นเลอีกก็เปลี่ยนท่าทีทำเป็นไม่พอใจและกล่าวหาว่าคลับนี้เลือกปฏิบัติกับเขา พร้อมกับถามประชดว่าทางนั้นทำไมถึงให้แมรี่เข้ามาได้ล่ะ แอนนี่ไม่ทนให้หมิ่นประมาท เธอแทรกขึ้นกลางบทสนทนา และยืนกรานด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าแมรี่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา เลอีกถึงกับกล้าพูดว่าบางทีพวกเขาทั้งหมดอาจจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ ประโยคนี้ทำให้สโมกวางมือลงบนปืนทันที สื่อชัดเจนว่าอย่าคิดแม้แต่จะล้ำเส้น เลอีกเข้าใจสัญญาณนั้นเป็นอย่างดี จึงพูดกลั้วหัวเราะว่าเขาจะค่อยๆเดินออกไปช้าๆเผื่อทั้งสองจะเปลี่ยนใจระหว่างนั้น แต่ฝาแฝดมัวยืนกรานไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงตัดสินใจเหมือนเดิม ก่อนจะสั่งให้คอนแบลนจับตาดูพวกนั้นไว้ เพราะเป็นไปได้ว่าพวกมันจะกลับมาใหม่ และอาจจะไม่ได้มาแค่3คน ไม่นานหลังจากนั้นสโมกก็เรียกแซมมี่มาคุยเรื่องอนาคต เขาบอกว่าถึงแซมมี่จะมีพรสวรรค์ก็ไม่ควรคิดทุ่มเทชีวิตให้กับดนตรีเพียงอย่างเดียว เพราะเส้นทางของศิลปินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แต่แซมมี่ไม่เห็นด้วย เขาตอบด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่า เขาไม่เคยรู้สึกมีชีวิตขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วก็บอกว่าบางทีเขาอาจจะย้ายไปอยู่ชิคาโกในอนาคต อีกมุมหนึ่งของคลับ สแต็กกำลังเปิดใจคุยกับแมรี่ เขาเล่าอย่างตรงไปตรงมาว่าจากรายได้ที่ได้ในค่ำคืนนี้ คงต้องใช้เวลาอีกนานมากกว่าบาร์จะคืนทุน และเขาก็ไม่แน่ใจว่าคลับนี้จะอยู่รอดได้จริงไหม แมรี่ฟังแล้วก็ไม่แปลกใจนัก เธอเองก็จับสังเกตได้เหมือนกันว่าเงินทุนทั้งหมดนี้จะต้องมาจากการขโมยแน่ๆ เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน แมรี่ยังจำคำพูดของเลอีกได้ดี กระเป๋าพวกเขาน่ะตุงไปด้วยเงิน ความสงสัยเริ่มครอบงำ เธอจึงตัดสินใจว่าจะลองไปตามดูให้รู้แน่ว่าเงินตุงที่ว่านั้นมากแค่ไหน สแต็กแม้จะลังเลอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็ยอมให้เธอไปสืบพร้อมยื่นปืนพกให้ แมรี่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียนใต้ถุงน่องของเธอเอง ระหว่างนั้นการสนทนาระหว่างสโมกกับแซมมี่ได้เลยจุดสงบมานานแล้ว เสียงเริ่มดังขึ้น และอารมณ์เริ่มปะทุ แซมมี่พูดอย่างดื้อดึงว่าชื่อเสียงของฝาแฝดมัวมันฝังลึกอยู่ในประวัติครอบครัว และไม่ว่าชีวิตจะพาเขาไปทางไหน เขาก็ไม่วันกลายเป็นคนทำงานธรรมดาอย่างที่คนอื่นหวังได้หรอก แต่สโมกไม่อยากเถียงอีกต่อไป เขาตัดบทด้วยการสั่งห้ามไม่ให้แซมมี่ขึ้นเวทีอีก ไม่ใช่แค่ในคลับนี้ แต่รวมถึงบาร์ทุกแห่งในย่านนี้ด้วย เด็กหนุ่มไม่ยอมถอยยิ่งทำให้สโมกโกรธจัด ถึงขั้นควักปืนขึ้นมาเล็งใส่ลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ฝืนใจลดปืนลง กลั้นความโกรธเอาไว้ ขณะเดียวกันนั้นแมรี่ก็ไปเจอกลุ่มของเลอีกพอดี ชายไอริชที่นั่งอยู่หน้าอาคารพร้อมกับเบิร์ดและโจแอนกำลังเล่นบทเพลงเศร้าๆด้วยกันอยู่ เมื่อเห็นหน้าแมรี่ทั้งสามต่างดีใจ พวกเขาย้ำอีกครั้งว่าพวกเราน่ะเป็นคนดีนะครับ จากนั้นก็ให้เธอดูเงินที่ติดตัวมา เบิร์ดยื่นกำมือที่เต็มไปด้วยเหรียญซึ่งดูแปลกประหลาดมาก แมรี่หยิบขึ้นมาดูพลางขมวดคิ้ว และเลอีกก็อธิบายว่าพวกนี้เป็นเงินจากหลายยุคหลายสมัยหลายประเทศ เขายังพูดอีกว่าเงินพวกนี้ไม่มีวันเยียวยาจิตใจของเธอได้หรอก ถ้อยคำประหลาดเรื่องการไถ่บาปนั้นทำให้แมรี่เริ่มสงสัย เธอล้วงปืนจากใต้ถุงน่องขึ้นมาถือเอาไว้ พลางถอยห่างจากพวกเขาช้าๆ แต่เธอไม่รู้เลยว่ากระสุนจากปืนมนุษย์ธรรมดานั้นไม่มีทางทำอะไรพวกมันได้ และในขณะที่แมรี่หันหลังเดินจากไป เลอีกจ้องเหยื่อราวกับพร้อมจะกระโจนเข้าใส่ทันที บรรยากาศในคลับกลับมาคึกคัก เพร์ลไลน์เริ่มเปล่งเสียงร้องเพลงออกมาเต็มที่ แต่ไม่นานนัก แมรี่ก็กลับมาทันที พร้อมท่าทางที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพูดจาเรียบเฉยกับคอนแบลดก่อนจะส่งสัญญาณให้เชิญเธอเข้าไปด้านใน แมรี่เดินตรงไปยังสแต็กส่งเหรียญพวกนั้นให้เขา แล้วก็เริ่มหว่านเสน่ห์ตามแบบของเธอ ในขณะเดียวกันสโมกกำลังช่วยโบชาวแยกคนที่กำลังจะต่อยกันในคลับ คอนแบลดขอให้สลิมเฝ้าประตูไว้ เขาบอกว่าขอไปปลดทุกข์สักครู่ แต่ทันทีที่ออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียว เสียงกระซิบประหลาดก็ดังขึ้นในหู เสียงที่ฟังแล้วขนลุกราวกับมาจากโลกอื่น ในอีกมุมของคลับ สแต็กไม่สามารถต้านทานแรงดึงดูดของแมรี่ได้อีกต่อไป ทั้งสองจึงพากันเข้าไปในห้องด้านหลัง และในฉากเงียบงันนั้น เราก็ได้เห็นรอยกัดของแวมไพร์บนหัวไหล่ของแมรี่ ขณะเดียวกันสโมกยังคงพยายามยุติความวุ่นวายในหมู่แขก เขาสั่งให้แซมมี่ไปตามพี่ชายทันที แต่แซมมี่กลับชะงัก เมื่อเขาเปิดประตูไปพบภาพที่ไม่คาดฝัน พี่ชายของเขาอยู่กับแมรี่ในท่าทีล่อแหลม เขารีบกลับมาไม่พูดอะไร สโมกหมดความอดทน จึงตัดสินใจไปตามสแต็กด้วยตัวเอง เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป แมรี่กำลังฝังเขี้ยว ดูดเลือดที่ลำคอของสแต็ก แม้จะยังไม่เข้าใจภาพตรงหน้าอย่างถ่องแท้ แต่สโมกรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ เขาจึงควักปืนขึ้นมายิงใส่แมรี่หลายนัดติดกัน แต่หญิงสาวกลับยืนขึ้นหัวเราะราวกับไม่รู้สึกอะไรเลย เธอพูดเพียงว่าทุกคนที่นี่จะต้องตาย ก่อนจะวิ่งหนีออกจากคลับไป ทิ้งให้แอนนี่กับสลิมรีบเข้ามาช่วยสโมกดูแลพี่ชายของเขา แต่ก็สายเกินไป สลิมประกาศยุติงานเลี้ยงทันที ไล่แขกกลับบ้านโดยไม่ต้องถามคำถามใดๆ ไม่อธิบายเสียงปืน ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้เอง แอนนี่เริ่มสงสัยแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสแต็กไม่ใช่แค่บาดแผลจากหญิงธรรมดา เธอขอให้เขาพาออกไปรับอากาศข้างนอก แต่สโมกไม่ยอมให้ใครออกไปไหน เกรซเริ่มหวาดกลัว หันไปสั่งโบชาวให้รีบเอารถมา เพื่อจะหนีจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย ไม่นานนักคอนแบลดก็กลับมา แต่คราวนี้เขาเริ่มใช้เสน่ห์ของแวมไพร์พยายามล่อลวงเพื่อนๆทีละคน แต่แอนนี่ไม่หลงกล เธอหันมาท้าทายเขาตรงๆว่า ถ้านายแน่จริง ก็ลองเดินเข้ามาหาฉัน โดยไม่ต้องให้เชิญสิ คอนแบลดเริ่มขยับเลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง แต่แอนนี่ก็ประกาศเสียงดังฟังชัด นายเข้ามาไม่ได้ เพราะนายตายไปแล้ว และทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของพวกผิวขาว3คนที่มาเมื่อคืน แม้คำกล่าวหาจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่บางคนก็เพิ่งมาเห็นกับตาว่าแมรี่รอดจากกระสุนหลายนัดแบบไม่เป็นอะไรเลย การกระทำของคอนแบลดยิ่งดูแปลกประหลาดขึ้นทุกที เขาถึงกับเรียกร้องให้จ่ายเงิน อ้างว่าอย่างน้อยจะได้ไปจากที่นี่เสียที ขณะที่สโมกกำลังเอื้อมมือไปหยิบเงินให้ คอนแบลดกลับคว้ามือของเขาไว้แน่นแล้วพุ่งเข้ามากัด โชคดีที่นิ้วของสโมกแตะไกปืนไว้ก่อน เสียงปืนดังสนั่นทำให้ร่างยักษ์ของคอนแบลดกระเด็นล้ม แต่กระสุนก็แค่ถ่วงเวลาเท่านั้น เพราะไม่ทันไรร่างนั้นก็ลุกขึ้นมาอีก พร้อมดวงตาที่ขุ่นมัวเกือบโปร่งแสง สโมกรีบวิ่งกลับเข้าไปในบาร์และเหมือนกับมีบางอย่างขวางไว้ คอนแบลดไม่สามารถตามเข้าไปได้ จากนั้นเพอร์ไลน์ก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก เธอได้ยินเสียงเคาะจากด้านในของห้องหนึ่ง ทั้งที่คนเดียวที่อยู่ในห้องนั้นก็คือสแต็ก แซมมี่รีบเข้าไปดูใกล้ๆ แต่จู่ๆก็มีมีดพุ่งทะลุไม้ตรงมาเฉียดหน้าเขา เสียงของสแต็กเริ่มเรียกร้องหาน้องชาย สโมกก้มมองผ่านรูมืดที่เจาะไว้บนประตู ขณะที่แอนนี่ร้องเตือน นั่นไม่ใช่พี่ชายของนายแล้ว แต่เสียงจากในห้องก็ยังคงอ้อนวอน เขาโอดครวญว่าสโมกปล่อยให้เมียแยกพวกเขาออกจากกันเหมือนแต่ก่อน เมื่อสโมกเริ่มลังเลและเดินไปหยิบกุญแจ ประตูก็ถูกกระแทกกระเด็นออกมา ล้มใส่แซมมี่เต็มแรง แอนนี่ไม่รอช้า เธอชักปืนแล้วยิงกระเทียมอัดใส่หน้าของสแต็ก ซึ่งตอนนี้ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออีกแล้ว ใบหน้าของเขาเริ่มไหม้จากฤทธิ์ของกระเทียม ก่อนที่เขาจะพุ่งหนีออกจากบาร์ไปพร้อมเสียงกรีดร้อง ทันทีหลังเหตุการณ์ แอนนี่ก็ประกาศให้ทุกคนรู้ สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่คือแวมไพร์ เกรซสติแตกเพราะโบชายังไม่กลับมาพร้อมรถ เธออยากวิ่งออกไปตามหาเขาเอง แต่ทุกคนก็ได้ห้ามเอาไว้ ตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้คือรอจนถึงตอนเช้า แล้วต้องทำทุกทางเพื่อไม่ให้พวกมันเข้ามาได้ พวกเขารีบแบ่งกระเทียม ฉีกขาเก้าอี้มาทำไม้ปลายแหลมไว้เป็นอาวุธ แอนนี่อธิบายว่า ตอนนี้วิญญาณของสแต็กยังติดอยู่ในร่างเดียวกันกับสิ่งชั่วร้าย และทางเดียวที่จะช่วยเขาได้คือปลดปล่อยเขาจากความทรมานนั้น แต่สโมกยังไม่อาจรับฟังความจริงข้อนี้ได้ น้ำตาแห่งความโกรธและเจ็บปวดไหลปะปนกัน ด้านแซมมี่เขากำลังรู้สึกผิด โทษตัวเองว่าเป็นเพราะเขาท้าทายพระเจ้าด้วยบทเพลงของเขา สลิมจึงเดินเข้ามาปลอบ บอกว่าเขาเองก็เคยเห็นปีศาจมาหลายครั้ง และจะไม่มีวันปล่อยมันให้ชนะ ทันใดนั้นก็มีคนสังเกตเห็นชายคนหนึ่งในบาร์ที่นอนหมดสติอยู่ตรงมุมห้อง เขามีรอยกัดอยู่ที่คอ
แซมมี่ช่วยสโมกพยุงตัวเขาออกไปข้างนอก
ก่อนที่เขาจะฟื้นเต็มตัว แต่ระหว่างทางทั้งสองกลับได้ยินเสียงสวดแปลกประหลาด ตอนนั้นเองเขาเพิ่งจะตระหนักว่าการที่รีบไล่ผู้คนออกไปจากบาร์เมื่อครู่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะเลมิกได้ใช้โอกาสนั้นเปลี่ยนพวกเขาทั้งหมดให้กลายเป็นแวมไพร์ไปเสียแล้ว ในอีกมุมหนึ่ง แอนนี่กำลังกังวลกับชายขี้เมาที่ถูกกัด เธอจึงตัดสินใจทดสอบทุกคนในกลุ่มด้วยกระเทียมเพื่อความปลอดภัย แต่เพอร์ไลน์กลับปฏิเสธที่จะกิน สโมกจึงหยิบปืนขึ้นเล็งทันที และแซมมี่ที่พยายามปกป้องเพอร์ไลน์ก็ถูกผลักล้มลงโดยซัดเข้าให้ ภายใต้แรงกดดันนั้น เพอร์ไลน์จึงยอมกินกระเทียม บรรยากาศกลับมาคลี่คลายอีกครั้งหนึ่ง แม้จะมีช่วงตึงเครียดตอนถึงคิวของสลิม ที่กระเพาะยังรับไม่ไหวเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์แล้วทันใดนั้นเอง ก็มีลูกค้าคนหนึ่งมาเคาะประตูหลัง ขอให้เปิดให้เขาเข้าไปหลบภัย และในจังหวะนั้นคอนแบล็กก็โจมตีเข้าใส่ทันที จังหวะเดียวกันกับที่สโมกตัดสินใจจะเปิดประตู ในขณะที่ทุกคนตกตะลึงกับความโหดร้าย โบชาวก็โผล่เข้ามาตอนนั้นพอดี แต่แทนที่จะตกใจ เขากลับนิ่งเฉยอย่างผิดสังเกต จนเกรซสังเกตเห็นความผิดปกติในดวงตาเขา และเข้าใจว่าเขาเองก็กลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วเช่นกัน จากนั้นเลมิกก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ใช้ช่องโหว่ที่เกิดขึ้นในแนวป้องกัน เพื่อเดินเข้ามาอย่างไม่เร่งรีบ พร้อมเอ่ยประโยคที่ทุกคนคาดไม่ถึง ที่ฉันมาบาร์นี้เพราะเสียงดนตรี เสียงเพลงของแซมมี่มีพลังที่พิเศษมาก มันสามารถสื่อสารกับยุคสมัยอื่นได้ และก็เป็นเพราะพลังนี้เอง พวกแวมไพร์จึงสามารถติดต่อกับเพื่อนเก่าจากยุคก่อนๆได้อีกครั้ง ในช่วงเวลานี้เลมิกยังได้เปิดเผยเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวอีกเรื่องหนึ่ง ฮอกวูดเจ้าของอาคารเดิมแห่งนี้ คือหัวหน้ากลุ่มคูคลักแคลนในย่านนี้นั่นเอง และเบิร์ดที่แท้ก็คือหลานชายของเขา ซึ่งพวกนั้นวางแผนจะบุกโจมตีบาร์ในตอนรุ่งเช้า สแต็กก็ยังช่วยโน้มน้าวอีก โดยอ้างว่าการกลายเป็นแวมไพร์คือทางรอดเพียงหนึ่งเดียวของผู้ถูกกดขี่คำพูดของเขาสั่นคลอนจิตใจของสโมกอย่างเห็นได้ชัด จนกระทั่งดูเหมือนว่าเขาจะลังเลและใจอ่อนลงในบางช่วง โชคดีที่เพื่อนๆรีบพาเขาถอยกลับเข้ามา ไม่ยอมให้คำพูดของพี่ชายลวงหลอกได้สำเร็จ และปิดประตูใส่หน้าแวมไพร์เหล่านั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คนที่แตกหักคือเกรซ เธอโกรธเกรี้ยวที่ทุกคนยังนิ่งเฉย ทั้งที่ภัยร้ายอยู่แค่เอื้อม โดยเฉพาะเมื่อเธอคิดถึงลูกสาวที่อยู่บ้านเพียงลำพัง นั่นทำให้เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับปีศาจเหล่านั้นด้วยตัวเอง เธอส่งเสียงตะโกนออกไป เป็นคำเชิญโดยรวมถึงทุกคนที่อยู่นอกบาร์ นั่นคือการเปิดทางให้แวมไพร์ทั้งหมดสามารถเข้าไปในบาร์ได้ ไม่นานหลังจากนั้น และแวมไพร์ก็บุกทะลวงเข้าไปในบาร์อย่างดุดัน และความโกลาหลก็บังเกิดขึ้นมาพร้อมกันในหลายมุม เสียงต่อสู้ดาบไม้ถูกปักเข้าหัวใจไม่ขาดสาย เกรซแทงโบชาวด้วยไม้เสียบจนทะลุถึงหัวใจ แล้วก็ยอมสละชีวิตตนเองเพื่อเผาไหม้ไปพร้อมกับเขา สิ้นหวังในทุกสิ่ง แอนนี่สู้ด้วยความกล้าหาญ เธอใช้ทุกอาวุธที่มีเพื่อต้านทาน แต่สุดท้ายก็ถูกสแต็กกัดเข้าอย่างจัง ในวินาทีก่อนที่เธอจะกลายร่าง เธอหันไปเตือนสโมกว่าเขาเคยสาบานว่าจะปลดปล่อยเธอถ้าวันนี้มาถึง และเขาก็รักษาสัญญา สโมกเสียบไม้เข้าใส่กลางอกเธอในจังหวะที่เธอกำลังจะฟื้นคืนชีพเป็นแวมไพร์ แม้จะเปลี่ยนสภาพไปแล้ว แมรี่ก็ยังใจสลายกับภาพนั้น เธอกรีดร้องเรียกชื่อแอนนี่ ขณะที่สแต็กพยายามพาเธอหนีไฟที่เริ่มลุกลาม ในอีกมุมหนึ่ง สลิมตะโกนให้ผู้รอดชีวิตรีบหลบหนี ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเสียสละชีวิตของตนเองเพื่อเปิดทางให้คนอื่นมีโอกาสรอด เพอร์ลิน สโมก และแซมมี่รีบหนีขึ้นชั้นบน แต่กลับถูกขัดขวางโดยเลมิกและสแต็ก ฝาแฝดต้องเผชิญหน้ากันในที่สุด และในขณะที่เพร์ลพยายามช่วยแซมมี่จัดการเลมิก เธอกลับโดนกัดเข้าอย่างจัง เลมิกไล่ต้อนแซมมี่ไปจนถึงแม่น้ำ จากนั้นก็เริ่มประกอบพิธีแบบซาตาน โดยมีแวมไพร์ทั้งหมดมารวมกันเป็นสักขีพยาน แซมมี่ท่องคำสวดบทข้าแด่พระบิดา ก่อนจะฟาดกีตาร์ใส่หัวเลมิก แรงกระแทกทำให้แวมไพร์ทุกตนบาดเจ็บในคราวเดียว แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะหยุดเขา เลมิกพุ่งเข้าหาเด็กหนุ่ม ตั้งใจจะแปรเปลี่ยนให้เขากลายเป็นปีศาจ และในวินาทีนั้นเอง แท่งไม้ก็พุ่งเสียบทะลุร่างเลมิกจากทางด้านหลัง สโมกปรากฏตัวในจังหวะสุดท้าย เพื่อช่วยชีวิตลูกพี่ลูกน้องของเขาอีกครั้ง พระอาทิตย์เริ่มขึ้น เปลวแดดแรกเผาผลาญร่างเลมิกและกองทัพแวมไพร์ เสียงกรีดร้องดังก้องขณะร่างพวกมันค่อยๆสลายไปในเปลวไฟ สโมกและแซมมี่สวมกอดกันเฝ้ามองจุดจบอันน่าสะพรึงของศัตรูที่สิ้นชีพในเปลวเพลิง และแม้จะผ่านคืนอันโหดร้ายมาได้ สโมกก็ยังไม่อาจวางใจ เพราะเขายังจำคำเตือนสุดท้ายของเลมิกได้ไม่ลืม การต่อสู้ครั้งที่ 2 ยังรอเขาอยู่ข้างหน้า จากนั้นพวกฮอกวูดและสมาชิกกลุ่มคูคลักแคลนคนอื่นๆ ก็ยกพวกมาโจมตีบาร์ แต่สิ่งที่พวกเขาเจอกลับเป็นกระสุนปืนของสโมกที่รอรับอยู่แล้ว ขณะเดียวกันแซมมี่ก็ขัดจังหวะบทเทศน์ของพ่อเขาโดยการปรากฏตัวอย่างสง่างาม แต่พ่อของเขาก็ยังคงยืนยันว่าปีศาจตามหาเขาผ่านเสียงดนตรี พร้อมสั่งให้เขาทิ้งเศษกีตาร์ที่ยังกำไว้แน่น ในบาร์สโมกดึงเอาคลังอาวุธลับที่เก็บไว้ในรถบรรทุกออกมาใช้ และจัดการกวาดล้างกลุ่มคูคลักแคลนได้ทั้งหมด แต่เขาเองก็ถูกยิงในเหตุการณ์นั้นเช่นกัน สโมกรู้ตัวว่าเขาคงไม่รอด เขาขอบุหรี่มวนสุดท้ายจากฮอกวูดสูบมันด้วยท่าทีสงบนิ่ง ก่อนจะลั่นไกปิดชีพศัตรูและร่วมทางไปสู่ปรโลกกับครอบครัวของเขา แซมมี่ในที่สุดก็เลือกเดินบนเส้นทางดนตรี เราเห็นว่าเขาอุทิศทั้งชีวิตให้เสียงเพลงจนกระทั่งแก่เฒ่า 60 ปีให้หลัง หลังค่ำคืนอันสยองนั้น เขาได้รับการมาเยือนจากสแต็กและแมรี่ สแต็กเปิดเผยว่าสโมกไม่กล้าลงมือสังหารเขา แต่เลือกที่จะบังคับให้เขาสาบานว่าจะไม่มีวันแตะต้องแซมมี่ และบัดนี้เมื่อปลายทางของชีวิตใกล้เข้ามา สแต็กมาเพื่อมอบข้อเสนอ ข้อเสนอที่ทำให้แซมมี่ได้เล่นดนตรีอีกชั่วนิรันดร์แต่แซมมี่ปฏิเสธความเป็นอมตะ ทว่าเขาให้อภัยญาติของตนและหยิบกีตาร์ขึ้นมาบรรเลงเพลงเดิม เพลงที่ครั้งหนึ่งเคยตรึงใจสแต็กตั้งแต่แรกพบ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม รอติดตามเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ